ออกเดินทางกันต่อครับ นะ ในการรถทริปครั้งนี้ นี่เราออกจากกรอเซโล นะหลังจากที่ผ่านทางอันโหดร้ายมา 18 โลที่แบบ โอ้โห สุดๆจริงๆ ขนาดทางลงนี่ว่าโหดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคนที่ขึ้นนี่ก็สุดยอดอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกทาง ไปทางที่ 22 ครับ นะก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ทางตอนเหนือของแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะไปที่บ้านรักไทย วิ่งอีกประมาณ 6 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โห เมื่อวานก็ 6 ชั่วโมง วิ่งขึ้นกอเซโลนะฮะขึ้นไปอีกที่นึงวันนี้ก็ 6 ชั่วโมงอีกแล้วนะครับ ก็ 200 กว่าโลอ่ะ มันก็ระยะทางมันก็พอใช้ได้แต่ทางอ่ะ มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยก็เลยใช้เวลานานนิดนึง เราใช้เวลาช่วงกลางวันร้อนๆเนี่ยอยู่ในรถตากแอร์ เหมือนเคยเหมือนเดิมก็คือพอไปถึงก็เย็นแล้วนะฮะรอบนี้ไปถึงก็น่าจะประมาณ4 โมงหรืออาจจะ4 โมงครึ่ง5 โมงอะไรก็แล้วแต่เผื่อจะแบบแวะพักสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เย็น ตอนเย็นก็ได้นั่ง เล่นอยากจะกินหมูกระทะนะ
ไม่หมูกระทะก็อะไร ก็หมาล่า <laughs> มีสองอย่าง
ก็น่าจะกินหมูกระทะริมอ่างเก็บรอบ อ่างเก็บน้ำที่เดิมที่เราเคยกินนั่นแหละ
อ๋อ
อืม นี่แหละก็ชมวิวตอนกลางคืนที่อะไรนะ ที่เขาพายเรือแล้วก็เปิดโคมกันสีแดงๆอ่ะตรงนั้นก็น่าจะสวย เออ นั่นแหละก็ตรงนั้นก็จะเป็นวิวตอนคืนให้เรา
อยากสัมผัสความหนาวเย็นมากเลยปีนั้นเรามามันหนาวแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะหนาวแค่ไหน
เออ ใช่ อืมมา ก็ต้องรอดู
เดี๋ยวรอบนี้เราล่องเรือกันกลางคืนดีกว่า
ก็ถ้ารอบล่องเรือกลางคืนก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ชุดอะไรเพราะมันจะมองไม่เห็น
ใช่เหมือนเดิมสีแดง
เออ ก็ไม่รู้แล้วแต่ถ้าเวลาพอก็ล่องได้เพราะว่ากว่าเราจะต้องกางเต็นท์อะไรกันอีกนะ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึง
อืม เออ
ค่อยเลือก
เจอกันที่บ้านรักไทย
อีก20 โลถึงบ้านรักไทย ที่เราใฝ่ฝัน <laughs>
ช่วงเราขับเข้ามาเนี่ยครับอุณหภูมิด้านนอกเนี่ย ไม่ถึง20องศาเลยนะครับ แล้วก็ขับผ่านอุทยานแห่งชาติปางอุ๋งนะครับ จากปางอุ๋งมาอีกประมาณ ไม่ถึง20โลก็ถึงบ้านรักไทยแล้ว เราเคยมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ถึงแล้วจ้ะบ้านรักไทย เปลี่ยนไปเยอะมากครับจากปีที่เรามาปีโควิดปีแรกใช่ปะ
อืม
ตอนนี้คือขึ้นกันแบบว่าเอ้ยไม่ใช่โควิดปี3ที่พักขึ้นกันเต็มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะแล้วก็ยังมีคนเที่ยวเยอะลานกลางเต็นท์นี่ไงวิวลานหมอก วิวสามหมอกเนี่ยวนดูก่อน ทำใหม่เยอะมาก
เออเป็นแบบสไตล์จีนจีนหมดเลยอ่ะ
นี่กางเต็นท์ได้นะครับ
ค่ะอันนี้สองเต็งค่ะ
แต่ผมจะกางเต็นท์กับตรงรถเนี่ยเต็นท์อยู่เนี่ย กางบนหลังคารถ ก็จอดรถตรงนี้
เมื่อก่อนลานกางเต็นท์มีเยอะนะครับ แต่ลานกางเต็นท์ที่อยู่ริมน้ำที่เป็นสนามหญ้ารถจอดเยอะๆตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ห้ามกางแล้วนะครับ แล้วก็มีค่าปรับด้วยถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืน ลานกางเต็นท์ที่อยู่ทางขึ้นโรงพยาบาลบ้านรักไทย จุดที่ผมกางเนี่ยก็จะเป็นจุดที่จอดรถแล้วก็เป็นจุดที่กางเต็นท์บนพื้นที่เล็กๆริมน้ำนะครับ ตรงนี้จะมีค่าบริการกางเต็นท์แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อ คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะจองก็สามารถโทรมาติดต่อกันได้เลยเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็จุดอื่นๆในลานเนี่ยก็จะมีลานกางเต็นท์เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ จุดริมน้ำเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราขับรถวนดูเนี่ยเราจะเห็นว่าฝั่งนู้นมีที่กางอีก 2-3 ที่คือเราสามารถวนไปแล้วก็ลงไปถามเขาได้เลย ซึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้ลงไปนะครับ พอมาเจอที่นี่ก็เลยเอาเลือกเอาที่นี่ก่อนเพราะว่าที่อื่นๆที่เรามองไปเนี่ยมันเต็ม
เดี๋ยวแม่เอาให้นะ แม่เช็ดก่อน
ผมไม่ ขับมาแต่ละที่อ่ะ6 ชั่วโมง6 ชั่วโมง
มาจากไหนไปถึงไหนบ้างคะ
นครศรีธรรมราช
โอ
โอ้
้
หนูอยากไปกางเต็นท์ที่นครมาก สวยหนูเห็น
เขาศูนย์อ่ะ
คนไป คีรีวงศ์
เขาศูนย์ต้องการคนที่นั่น
พี่โดยกำเนิด เป็นคนยะลา
เดี๋ยวกำเนิด
เป็นคนปัตตานี
ปัตตานี
ปัตตานีมันมียะลานราธิวาสปัตตานี
อ๋อจังหวัดอะไรครับ
ก็ ตอนนี้ก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิวถ่ายอะไรถ่ายไปเรื่อยแล้วก็ส่วนใหญ่คนก็ลง TikTok ก่อนง่าย
มันมีสัญญาณ
ๆใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
มันถ้ำไหม
ไม่ที่เราไปแล้วเนี่ยมันไอ้เจ้าของเขาขาย
ใช่ครับ คือแบบ7 วันบ้าง6 วันบ้างมากสุดก็8 วัน
นี่คืองานเลยใช่ไหมครับ
ก็เที่ยวด้วยครับแล้วก็ถ่ายด้วย
ไปในตัวเนาะ
ใช่
คืองานหลักเลย ไม่ได้มีงานอื่น
ใช่ผมว่ามีผมน่ะทำอันนี้เป็นหลัก
ท่าเรือมีสองท่าแล้วนะ ก็คือท่าที่เราลาติดกับลานกลางเต็นท์นั่นอีกท่าหนึ่ง2 คน 350เดินกลับมาเพิ่งเห็น แต่ไม่รู้ว่าเรือต่างกันมากไหมอะแต่ก็คล้ายๆกันอยู่
จองไปกี่โมง
จองเรือได้8:25เขาบอกว่าต้องลุ้นเอาว่าตอนเช้าอ่ะ มันจะมีไอขึ้นไหมเพราะว่า8 โมงอ่ะมันก็ยังมีไอขึ้นอยู่
จริงๆ ตอนนี้ที่เราเห็นท่าเรือที่สามารถนั่งเรือได้เนี่ยก็จะมีหน้ารีไวรักไทย มีหน้าชาสา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเลยครับ ตรงแถวร้านหมูกระทะ หลักๆ เลยที่ผมเห็นเนี่ยจะมี 3 จุด แนะนำนะครับให้ไปถึงแล้วก็จองนั่งเรือเลย ตอนเช้ามาเราจะได้ไม่ต้องจองครับ ไม่ต้องไปต่อคิวให้เสียเวลา ไปถึงก็จะได้ลงเรือเลย
โอเคแม่ก็รักตวงเหมือนกันลูก
ครั้งที่แล้วผมมา3 ทุ่มผมนั่งกันไม่ไหวแล้ว ดันเอายังไงก็ต้องให้ไหว4
<laughs>
ทุ่มไม่ไหวไม่ไหวแล้วแยกย้ายกับเพื่อนกลับไปนอน นั่งอยู่ริมฝั่งนู้นนะครับ
มันหนาวมากเลยที่เนี่ย ใช่ค่ะ
หนาวแบบไม่มีลมนะฮะ แต่อากาศมันหนาว เอ้ นี่เราเปิดหมูกระทะตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
5 6 โมง
6 โมงโหหนาวเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ต้องรีบกิน
สุดๆ ลานที่เรา มาอยู่กันตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะฮะ แต่ มันจะอยู่ตรง ปลายตรงโค้งน้ำตรงสุดทางเลย ก็จะเห็นมีเต็นท์กลางที่กางเต็นท์อยู่
เขาไม่มีชื่ออะร้านที่เนี่ย
1 2 3 4 5 6เป็นแค่ไม้ไผ่อะหลายจุดเลยตรงเนี้ย สามารถกางเต็นท์ได้ครับ แล้วก็เราขอจอดกางเต็นท์หลังคา ก็จะมีที่จอดให้ เป็นที่จอดรถนั่นแหละ แต่ถ้าจอดรถก็เสียตังค์อยู่แล้วเท่ากับว่าเราจะต้องเสียค่ากางเต็นท์ด้วยแล้วก็ค่าจอดรถด้วย กับรอบนี้เราเสียเท่าไหร่อ่ะ
300เอง
300
ได้ที่นั่งตรงนี้ด้วยไงกางเต็นท์200ตรงนี้อีก100
ปั๊บแหมสว่างแล้วก็สั่งหมูกระทะมากินหมูกระทะชุด ละกี่บาทเนี่ย
500ที่นี่ราคาเท่ากันหมดอะ ชุดละ500
แต่ตอนนี้ที่นี่จุดกางเต็นท์เขามีแล้วนะครับแล้วก็มีอยู่หลายจุดนะ
บนเขา
ใช่ริมน้ำก็มีอยู่สามจุด
ใช่ที่เราเห็นด้วยสายตาเนี่ย แต่เราเจอที่แรก4.1 2ติดกัน3 4ตรงนู้น
เออ
แต่เราเจอที่เนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องรีบ แล้วมันจอดรถได้พอดีอ่ะที่อื่นจอดรถไม่ได้จะมี2ที่ที่เราติดกันเนาะของเราจอดรถได้เลยตรงเต็นท์กับที่อีกที่หนึ่งติดกันก็จอดรถได้
ใช่
แต่แนวจอดรถจะต่างกับเราของเราถอยตรงอันนั้นเขาจอดเรียงยาวส่วนตรงอื่นน่ะก็คือต้องเอาเต็นท์ไปกาง
ก็เบอร์ติดต่อที่ผมถ่ายไว้นะฮะก็สามารถติดต่อมาสอบถามว่าว่างไม่ว่างตามนี้ได้เลยแต่จุดกางเต็นท์ที่เราเคยดูมามันอยู่ข้างบนเขาตรงนั้นน่ะรู้สึกว่ามันไกลไปนะ
จริงๆเราก็อยากเดินเสพบรรยากาศข้างล่างไง
จะเที่ยวจะอะไรก็ลำบาก
อย่างเงี้ยเราก็เดินไปลงเรือได้เลยไงไม่ต้องขับรถลงมาเพราะเราจะนอนเต็นท์หลังคา
โชคดีนะเขามีไฟฟ้าให้เราใช้ด้วย
เออที่นี่มีใช
อย่างน้อยๆก็ ชาร์จนู่นชาร์จนี่ได้
่ เอาจริงๆ
ไม่งั้นตายเลย
ก็ไม่แพงนะเพื่อนๆได้ริมน้ำขนาดเนี้ย นะ เราได้ที่จอดรถ
ห้องน้ำมีนะครับข้างหลัง
มีห้องน้ำห้องอาบน้ำเดินข้ามถนนไปก็ถึงเลยค่ะ
ของกินนี่ไม่ต้องพูดถึงที่นี่
ตลอดทาง
ตรงไหนก็ได้อยากจะกินอะไรก็กิน
หมาล่าปิ้งย่างเต็ม
ตอนนี้คนพายเรือกันตอนคืนเต็มเลย ก็จุด เขาก็เปิดโคมสีแดงสะท้อนน้ำคือสวยมากตอนนี้
จักรยานไฟฟ้าเช่ายังไง
ที่เป็นชั่วโมงครับพี่ ชั่วโมงละ100ครับผม
200
ต้องจอดปากทาง
นะเต็มไว้เลย
มาแล้วจ้า
อากาศเย็นมากครับ หายใจออกมาเป็นควันแหละ บรรยากาศทุกอย่างยังดีเหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมคือคนเยอะแล้วก็สิ่งปลูกสร้างทุกอย่าง ดีขึ้นสวยขึ้น นะ นี่มารอบที่2ถ้าให้มาอีกก็มาครับ อากาศดีจริงๆหนาวดีมากเลยอะ ตรงนี้ก็นั่งกินหมูกระทะที่ผมเคยกินเมื่อก่อน ก็นั่งอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนมีแค่ร้านเดียวเอง เมื่อก่อนมามีน่าจะประมาณ2ร้านถ้าจำไม่ผิดตอนนี้คือหลายร้านเลยแล้วก็มีหมาล่ามีโอ้โหมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับตรงเนี้ย แต่ก็นั่งมองวิวข้างหน้าก็ยังสวยเหมือนเดิมและที่สำคัญคือสวยกว่าเดิมด้วยเพราะว่าคนมาเที่ยวเยอะแล้วก็มานั่งเรือเยอะตอนนี้คือเรือแบบ เต็มไปหมดเลยอ่ะสวยมาก สวยมาก ควันออกปากเห็นไหมรู้ แต่ตอนนี้สามารถที่จะขึ้นเรือได้3จุด ที่เห็นเลยนะฮะตรงฝั่งรีวายที่เดิมอ่ะ2จุดแล้วตรงนั้นอ่ะแล้วก็ตรงฝั่งตรงข้ามอีก1จุด ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเรืออีกแบบหนึ่ง ที่นี่เขามีรถ ขับพาเที่ยวรอบหมู่บ้านด้วยครับรถติดไฟโคมแดงเลยด้วยตอนนี้จักรยานไฟฟ้าชั่วโมงละ100 บาทถ้าเกิน1ชั่วโมงนะฮะเกินไปกี่นาทีก็แล้วแต่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขาคิดปัดไปครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเกินครึ่งชั่วโมงไปอีกก็คิดปัดไป1ชั่วโมงเลยเตรียมบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ก็ได้นะเขาจะขอเบอร์แล้วก็ยึด ตัวบัตรของเราไว้นะง่ายๆขับเล่นทั่วหมู่บ้านได้เลยแสงสีสวยมากโอ้กลายเป็นหมู่บ้านที่ตอนนี้สวยมากประทับใจมากครับเดี๋ยวกลับไป นั่งดื่ม ที่เต็นท์เราต่อดีกว่า หนาว กลับมาอยู่ในที่ของเราจิกขึ้นนอนไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็2 ทุ่มน่าจะนั่งได้อีกไม่นานนะพรุ่งนี้นั่งเรือตอนเช้า น่าจะมีหมอกนะที่น้ำ เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ฝันดีแล้วกันนะครับ เจอบรรยากาศพรุ่งนี้ตอนเช้าเราก็รีบเก็บของแล้วก็จะได้นั่งเรือทีเดียวที่เหลือก็เที่ยวอีกนิดหน่อยเพราะว่าสถานที่ต่อไปที่เราจะไปอ่ะไม่ไกลจากที่นี่คือโอเอได้และสบาย เจอกันพรุ่งนี้ครับ โอ้ย หนาวมากครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 6:30เรือเที่ยวแรก ออกกันหมดแล้ว นะ เต็มอ่างเก็บน้ำไปหมด 11 องศา แต่จริงๆมันมีประหลอด วัดอุณหภูมิอยู่นะ ผมเห็นแวบๆโอ้ หนาว หมอกขึ้นเต็มน้ำเลย ของเรานั่งเรือเที่ยว 8:30ครับ ก็ตอนแรกคิดว่าจะเก็บของก่อนแล้วก็ นั่งเรือ แต่ตอนนี้คงไม่ได้เก็บเพราะว่า ทุกอย่างเปียกไปหมดเลยอะ ก็ต้อง มานั่งเรือก่อนแล้วก็ มาเที่ยวหาอะไรกินแล้วค่อยเก็บเต็นท์เพราะว่าต้องเดี๋ยวให้มันแห้งสักนิดนึง ก็เก้าอี้ทุกอย่างเปียกไปหมด ตื่นแล้วเหรอ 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 เดี๋ยวพาไปนั่งเรือ เดี๋ยวจะพาไปนั่งเรือนะจ๊ะ นะจ๊ะ เช้านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปนั่งเรือนะจ๊ะ รู้ไหมจ๊ะ ตวง ตรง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 หาพ่อดิ ตรงนี้ ตรงมานี่ ตรงนี้ เช้าพานั่งเรือนะ เดี๋ยวเช้าจะพาไปนั่งเรือนะ จ้ะ เบียดน้องอีกแล้วเบียดน้องอีกแล้ว นอนดีๆนอนดีๆคอยเก่ง
ตวงลงได้ไหมลูก เดี๋ยว
อันพูดหรอก
ไปตวงลงมาเร็ว ก็นั่งเรือไงนั่งเรือไงคะ หมูไม่ใช่ไม่ใช่ของหมูลูก
นี่นะนั่งจิบชาไปก่อน
อยากพาตอนย้อนกระตวงตวงมาลงเรือ ก็ทำสำเร็จแล้ว มาชนหน่อย
เมื่อเช้าอ่ะคือหมอกเต็มตรงนี้หมดเลย
มันยังมีอยู่เลย
ยังมี
8 โมงกว่าแล้วนะ8:30
คนก็ มาเที่ยวมาถ่ายรูปมานั่งเรือพายเรือ แต่งชุดจีนชุดอะไรกัน เยอะแยะ
นี่เป็นอาหมวยนะ
คือ
สองคนนี้เป็นอาหมวยนะ
ของเรารอบนี้ก็ใช้บริการของ รีวาย
ใช่
เหมือนรอบที่แล้ว กลับมารอบนี้รู้สึกเป็น
ก็รู้สึกต่างไปจาก รอบแรกรอบแรกมันมีความตื่นเต้นมากกว่า รอบนี้ก็แบบอยากพาลูกมามันก็จะเป็นอีกอารมณ์นึง
แต่เรือรอบนี้เต็มไปหมดเลย
แต่เรือเยอะๆสวยนะ การที่มีเรือพายเยอะๆถ่ายรูปสวยมากเลย ก็ใครที่อยากมานั่งเรือที่นี่นะคะที่บ้านรักไทยอ่ะสามารถมาจองเรือก็คือเราต้องมาที่คาเฟ่อย่างจิกะจองที่รีไวรักไทยเนาะก็มาจองที่คาเฟ่ได้เลยระบุเวลาที่เราอยากจะมาลงเรือช่วงประมาณแบบไม่เกิน9 โมงอ่ะจิคิดว่ามันยังมีไอ ถ้าในวันนั้นอากาศหนาวนะคะตอนกลางคืนก็จะยังมีไออยู่แต่ถ้าเกิดชัวร์ๆแหละสัก7 โมงเช้าถ้าใครมาแล้วอ่ะก็มาลงเรือกันนะคะเพราะว่ามันสวยอ่ะมันเป็นกิมมิคของที่นี่ราคาเรือนะคะ2 คนน่ะ390แต่จิ๊กไม่แน่ใจว่า3 คน4 คนน่ะราคาเท่าไหร่ ไม่ได้ถาม แต่น้องหมาก็ไม่ได้เสียเงินก็ขึ้นได้นักแมวอะไรเงี้ยมาล่องเรือกับเราได้ด้วยค่ะ
หลังจากขึ้นเรือก็ถ่ายรูปอีกนิดหน่อยครับ ทางลงเนี่ยสามารถที่จะถ่ายรูปได้ เขาแต่งเป็นสไตล์แบบสวนแบบจีนแบบญี่ปุ่นผสมกัน แต่เป็นทางลงของเฉพาะลูกค้าที่ใช้เรือของรีไวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนั่งกินอาหารขาหมูสูตรยูนานที่มากี่รอบก็ต้องกินทุกรอบเลยครับ
อากาศหนาวๆต้องขอ ไขมัน ต้องสร้างความอบอุ่นในร่างกายก่อน
สร้างความอบอุ่นเหรอ กินเนื้อ
เรามา2รอบรอบที่แล้วเราก็กินรอบนี้ก็กิน ก็เหมือนเป็น signature ของที่รีวายแล้วกัน นะเพราะว่าตอนนี้ที่เนี่ยของกินเยอะมาก
ใช่
แต่ถ้าใครมารีวายเขาก็จะกินกัน
แต่แบบว่าสองคนบอกก็ไม่น่าหมดอ่ะเพราะว่ามันมีไซส์เดียวคือไซส์หม้อไฟ
ก็เดี๋ยวเรากินเสร็จนะครับก็เดินแวะซื้อของซื้อชงซื้อชาอะไรนะแล้วก็ไปเก็บเต็นท์แล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อ นะครับ
อืม
ใน ที่ต่อไปที่เราจะไปก็ ไม่ไกลจากที่นี่แล้วนะฮะเราจะหลุดไปตรงปายครับไปหาเที่ยวที่ปายนะฮะ ก็
เรายังไม่เคยไปเลย
เดี๋ยวติด ใจไม่เคยไปเคยแต่ผ่านอย่างเดียว ลองติดตามดูว่าที่ที่4ที่เราจะไปที่ปายจะ น่าสนใจขนาดไหน ตอนนี้ได้เวลาขาหมู
สำหรับคลิปนี้ใครดูแล้วอยากตามไปก็รอช่วงหน้าหนาวได้เลยครับ แต่อย่าพลาดนะครับ ใครที่มาแล้วต้องลงเรือชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำกับสายหมอกบนผิวน้ำ บรรยากาศเย็นๆ ถ่ายรูปสวย มุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายที่บ้านรักไทยเลยครับ และอย่าลืมติดตามพวกเราช่องคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. He made me a watchman upon the city wall. And if I'm a Christian, I'm the least of all. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born.